เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเอง ในคราวก่อนนะครับที่เราได้ทำการลุยด่าน Daily Challenge ไปโดยใช้ทีมสงครามมันอย่างดีเลยเนี่ย ผมชอบมากเหมือนกันด่านเนี้ย ก็วางตัวได้แบบสวยงามชอบมาก รู้สึก happy กับตัวเองภูมิใจในตัวเองมากๆในด่านนั้น แต่ในวันนี้นะครับเราก็จะต้องมาลุยกับ Advanced Challenge ชื่อด่านว่า 333 นั่นเอง ด่านนี้นะครับ ให้เล่นได้แค่ tier 3แทบจะทุกตัวในเกมมี Banana Farm ด้วยไม่รู้จะให้ทำไม แล้วก็กดล่ะ ให้เล่นด่าน 40 กับ 41 นะครับ สามารถอัปเกรดได้สูงสุดแค่ 12 ง่ายๆ คือมันล็อกเราไม่ให้ขายอะอย่างมากก็ซื้อ 1 ตัวใช่ไหมซื้อเปี้ยง 1 2 3 4 5 6 ให้ซื้อได้ 2 ตัว อัปเกรดเป็น tier เต็มอะ2ตัวทำได้แค่ 2 ตัวเท่านั้น และเป็นด่านแบบนี้ประเด็นคือมันมี 2 ด่านและเซรามิก HP มันค่อนข้างเยอะ มาดูกันดีกว่า เริ่มจากด่านแรก กับเงิน 9,000 กับอีก 10 9,000 กับอีก 10 เนี่ยนะ 9,000 กับอีก 10 มันจะต้องมีสัก 2 ตัวที่เวลาเราซื้อปุ๊บแล้วแบบ มันพอดีกับการใช้งาน อาจจะเป็น sniper แพงๆเนาะแต่เรามี 9,000 อะลองดูก่อนก็ได้ เหลือแค่นิดเดียวเองประเด็นมันคือเจ้าเซรามิกนั่นแหละโอ้โหถ้าเติม sniper ไปอีกสักนิดนึงอะพอ เปียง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 โอเค <coughs> ทำไมมันดูไม่เหมือนเดิมอะฮะ ฮะทำไมนายคนเดียวมันดูเก่งกว่าล่ะ ฮะ sniper มาคุยกันหน่อยไหม มันมีอะไรไม่ถูกต้องอยู่นะ ผมยังไม่ซื้อแล้วกัน รอบแรกอะมันโอเค รอบสองมันดูไม่โอเค โอเค ดีขึ้นยัง ไม่ผ่านครับ ฝืน ถ้าเป็นเปลี่ยน sniper เป็นสาย bouncing ล่ะ ใช้เงินน้อยกว่าด้วย ผมอยากเน้นใช้ sniper นิดนึง เพราะว่าเขามีความสามารถในการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะยิงที่ไหนก็ได้ไงโหพอยิงช้ามันก็ฆ่าช้าลงเยอะเลยอะ ถ้าอย่างนี้ไม่ผ่านหรอก พอลองสู้กับกองเซรามิกที่ HP สูง แต่ด่านนี้มันไม่มีกฎเรื่องขายนะ มันไม่มีกฎเรื่องขาย เตรียมไว้ก่อน ถ้าเราขายเจ้านี่ขายไม่ได้เงิน มันไม่มีกฎเรื่องขาย แต่ ผมเข้าใจแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม ผมรู้ละ มันยิงไม่ดีเท่าไหร่ ผมต้องปรับให้ sniper ใส่ยิงอันนั้นนะมันยิง strong strong แล้วก็มี sniper อีกตัวหนึ่ง ทำไมผมรู้สึกว่าผมติดใจกับ sniper เหลือเกินเนี่ย เหมือนผมล้างตัวเองจาก sniper ไม่ได้เลยครับ มันเร็วอะแต่มันเหมือนได้นะ มันเหมือนได้นะ strong หนึ่ง แล้วก็ เจ้าเนี่ย หลังจากที่มันยิง strong จนเซรามิกพังหมดอะมันต้องกลับมายิงเป็น first ครับ รอให้มันพังแล้วก็ได้ยินเสียงแป๊ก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 ให้หมดอะ หมดแล้ว นิดเดียวเอง งั้นก็ต้องปล่อยเซรามิกไปบ้าง โอ้โอ โอ้โอ แต่เจ้านี่มันกลายเป็น22202กับ คือระดับมันต่างกันอะ ลองดูก็ได้ ไหนๆมี2ตัวช่วยกันยิงแล้วมันก็ต้องช่วยอะไรได้บ้างล่ะ หน้าที่ของนายคือยิงเก็บข้างหน้า ไม่ได้ตัวยิง strong คือถ้ามันยิงไม่เร็วอ่ะมันไม่ได้ครับ นี่เราก็ยึดติดกับ sniper เกินไปลองเปลี่ยนตัวบ้างไหม ตาลิงกันเนอร์เหรอ เขาก่อนเขาก็ช่วยเราไว้ได้ดี ครั้งนี้ก็อาจจะอีกก็ได้ ใครจะรู้ ลองดู วางคู่ไปเลยครับ ไม่ ไว้ก่อน ต้องมีสายเนี้ย มันจะเก่ง ตัวเดียวไปเลยไป ทุกนัดต้องเข้าเป้าครับ แย่แล้ว รู้เลย ว่าไม่พอ แวก sniper ดู make sense ที่สุด sniper ดู make sense ที่สุด ผมมันอยู่ที่สายอะ แล้วก็ใช้ Darling Gunner เสริมตอนนี้ไหม สองอันนี้ใช้เงินประมาณ 1,200 เงินเราเหลือแค่1,000เดียว ไม่พอครับ แต่ถ้าเราอัพเป็นสายบนก็ ไม่พออยู่ดี มันอัพได้นิดเดียวไง ลองดู คือพยายามหาตัวมาช่วย หลังจากที่มันแบบ ยิงออกมาแล้วอ่ะ ฮะ ทำไมมันดูด้อยกว่าเดิมทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง มันเหมือนต้องเอา sniper นี่แหละยิง แล้วเรามีวิธีเสริม sniper ใช่ไหม Jungle Drum แต่ถ้าวางวิลเลจเข้าไปอ่ะมันแทบไม่มีที่วาง sniper แต่ sniper มันไม่ได้แคร์พื้นที่นี่นะ ลองดูก็ได้ ผมให้ใจกับ sniper ไปเยอะมาก Jungle Drum ขาดเงินอยู่จ่อยหนึ่ง ถ้าเราอัพสายล่างมาอาจจะได้ แต่ว่า ลองดูก็ได้ แต่ damage น่าจะเบาลง มันเบาลงเพราะว่ามันไม่มี ผมว่าต้องเป็นตัว buff ตัวอื่น อาจจะใช่ มา ไว้ตรงนี้ก็ได้ คู่กับ sniper ซัง สวัสดีมังกร แหมบินผ่านไปเฉย นี่ ลองดูครับ ไม่ได้นายต้องปรับ first ถูกแล้ว โอ้ โอ้ย เกือบ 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 แต่อย่าลืมทุกคน หลังจากที่เราวางพวกนั้นไปหมดอะเรามีเงินเหลืออยู่หน่อย ผมไม่ยอมกับ sniper ผมรู้สึกว่า sniper มันใช่ มันคือความดื้อด้านครับ เรายังเหลือเงินอยู่หน่อยหนึ่ง นี่ไงล่ะกรูกันเนอะ เตรียมความหนืดไว้ให้พร้อม เอาได้แค่ทางเดียว อ่ะอันนี้ก็ได้ ชิมน้ำยาความหนืด ชิมน้ำยาความหนืดไม่มันเร็วโอ้โหมันเร็วปี๊ดเลย ผมว่าน้ำยาพยายามอย่าให้มันทำอะไรดีวะ ไม่หมายถึงว่าพยายามอย่าให้มันโยนน้ำยาใส่อะ อยู่เฉยๆไกลๆเข้าไว้หน้าที่ของนายคือบัฟอย่างเดียว นอกนั้นจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ต้องมายุ่ง กับการบัฟนอกเหนือจากนี้ แล้วก็กลุ่มกันเนี่ย อ่ะ หนืดมันไว้ หนืดมันไว้แหน มันแรงไม่พอหรอ ใส่ต้องใช้ตัวอื่น สงสัยต้องใช้ตัวอื่น ใครที่มันสามารถป่วนได้ทั้งสองเว ที่ผมต้องเอา2เวเพราะว่า เดี๋ยวด่าน41อ่ะมันต้องสู้กับข้างบนผมเลยแบบเน้นเรื่อง sniper สักหน่อยไง เพราะมันตีได้ทั้งข้างล่างและข้างบน แต่อย่าลืมนะคนด่านนี้มันให้เงินค่อนข้างโอเค พอมันให้เงินโอเคเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ คำนวณก่อน เงินก็แพงแพงถ้าจะซื้อเฮลิไพลอต แพงมาก ก็น่าลอง แพงนักก็น่าลองถ้ามันใช้ได้อะ แต่ก็ยัง sniper อยู่ดี มา เทคนิคอันนี้คือการยื้อมันครับ ยื้อมันครับ ให้ sniper มันมีเวลามากพอในการทำลาย ยื้อมันครับผลักมันกลับไปครับ แต่ใช้เวลายิงเท่าไหร่ก็ได้ อย่าแล้ว มันไม่พอ อย่าแล้ว มันไม่พอ ไอเดียแอบดี แต่ sniper ต้องระดับสูงกว่านั้น แต่ถ้า sniper ระดับสูงกว่านั้นมันก็ไม่ work ผมว่าใครอะที่ช่วยเราได้ Glue Gunner เหรอ ผมต้องการสารเหนียวของ Glue Gunner ที่มากกว่านั้น ลองดู ถ้าจะเอาระดับสูงๆก็ต้องไป ส่งไปล่างนี่แหละ 1,900 เงินเราไม่พอครับ แต่เราสามารถอัพอย่างนี้ได้ ลองดู พังออกมา เออ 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 ใหญ่แล้ว ต้องค่อยๆฆ่าอย่างนี้หรอ ไม่พอแฮะ พอเปล่า มันอยู่ที่การยิงของ sniper ด้วยอะ มันดูน่ารักอะแต่มันไม่พอ แต่ผมจะดื้อ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไม่ให้มันเป็นน้ำยาที่มีแต่ slow แล้วนะ อันนี้มันพังออกมาเยอะเกินไป มันทำให้เรามีเวลาฆ่ามันไม่พอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดู sniper ใช่ไหม แต่คราวนี้คู่กับ Glue Gunner ที่เป็นสายพิษเจ็บแทน สายพิษเจ็บ พิษเจ็บคู่กับ เหนียวหนืด มันมีความเจ็บอยู่ในนั้นด้วย ก็คือว่ามีตัวช่วยทำ damage สักนิดนึงอ่ะ มันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอก เอ้ย มันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ ผ่านด่านนี้ให้ได้ ตัวเซรามิก ปัญหาเยอะเหลือเกิน ไม่แน่นะ ลอง ดูอีกไง ถ้าเงินมันพอนะ มันขาดอยู่หน่อยเดียว แต่ให้มันยิงไปเดี๋ยวมันก็ได้เงินมาไหม ไม่นะ นายนั่นแหละเป็นคนทำให้มันเจ๊ง ผมต้องการกระเทาะ ผมต้องการกระเทาะมัน หรือว่าถ้าเราเอาเมนดูอิด แล้ว sniper จะระดับไหนก็ได้ล่ะ ประมาณอย่างนี้ล่ะ เนาะ ลองดู ผมเข้าใจว่ามันจับได้มั่น แต่ว่า มันจะพอกับการต่อสู้หรือเปล่านี่ไง มันจับได้ใช่ ดูอิดมันจับได้แต่มันไม่พอ ลองอีกทีหนึ่ง ผมเอาดูอิดไว้หน้าๆหน่อย ให้เขาช่วย sniper จับอีก ว่ามันจับไม่พอ มันใช่จริงๆหรือเปล่าเนี่ยว่ามันคือ sniper หรือมันคือตัวอื่นกันแน่ ลองดูก็ได้ ผมลองล้างมลทินจาก sniper ออกไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้ต้องปรับยิงให้แม่นหน่อย ปัญหามันไม่ใช่โมแอปหรอกครับ ปัญหามันคือเซรามิกนี่แหละ วิ เอา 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 ทำไมดูง่ายไปเลยล่ะ เอา เอา อย่าใช่นะ อย่ามาแค่นี้นะ อย่ามาแค่สีดำแบบนี้นะ มันเอาซีบรามา แต่ก็อย่าเอามาแค่ซีบราแล้วกัน เอา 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 ใช่เหรอ ใช่แน่เลย ใช่แน่เลย สวัสดีมังกร ใช่แน่เลยอะ เติมอีกก็ได้อะ มา นี่ เจอคำตอบแบบนี้เนี่ยนะ แล้วมาเยอะด้วยใช้ sniper ก็ไม่ผ่าน โอ้โห เลเซอร์ เลเซอร์ซัง เขาคือคำตอบครับ แหม อ่ะ เอาอีกสักหน่อยนะ เล่นไปอีกหน่อย จะไปได้สักเท่าไหร่กันเชียว ไป ย้ายไปข้างบน แต่เซรามิกเนี่ยแหละที่จะทำให้เราเจ๊ง ไม่เจ๊งไง ไปได้มากด่านกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ แหม แล้วเป็นแบบเล่นแบบเร่งความเร็วด้วยนะ ไม่ได้แบบว่าเน้นความเป๊ะขนาดนั้นด้วยนะ อะไรกันเนี่ย เราจะอัปเกรดเป็น laser cannon ได้อีกตัวแล้วโอ้โอโอเค ได้อยู่ โชคดีนะเนี่ยยังไม่อัพ laser cannon เนี่ย งั้นสีม่วงมานี่ผมเงิบเลยครับ งั้นนายก็เป็น rocket ดีกว่า ผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเนี่ยเขาหาคำตอบกันได้มาประมาณแบบไหนกัน rocket เงินไม่พอเพื่อน ขาดเงินอยู่หน่อยอ่ะ ขายก็ไม่ได้ด้วย ก็ต้องมีตัวเสริมสักนิดนึง ไม่ทันแล้วเนาะ ต้องแค่ยิงให้มันพังออกมาเท่านั้นเอง ผมเหลือการอัปเกรดอีกหนึ่งครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไร ผมถือว่าผ่านละ เดี๋ยว ข้องใจ คนอื่นเขาใช้คำตอบประมาณแบบไหน ถ้าเหมือนของผมนี่ผมก็ อุ้ย เขาใช้โอ้โหวิธีชนะมีหลากหลายซะเหลือเกิน แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันเลยครับ จริงๆ มีคนหนึ่งใช้เครื่องบิน สายนี้ กับอะไร แต่เขาน่าจะวางแบบ ง่ายกว่าผมเยอะอ๋อ แล้วก็เอาเชมิดมา buff อุ้ย buff ได้ถึง3เลยเหรอ อย่างนี้ก็จบอะเท อุ้ย ใช้เงินเกือบพอดีด้วย โอเค โอ้โห ของเขาง่ายกว่าเยอะเลยครับ คือแต่ละคนให้คำตอบในชัยชนะนี่ไม่เหมือนกันเลยสักคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นด่านนี้เนี่ยมันแล้วแต่เราเลยว่าจะเอาแบบไหน วิธีของผมคือ Darling Gunner ของคนนี้ใช้ตัวเครื่องบินตัวนี้ กับอีกคนนึงเขาใช้เป็น sniper กับ wizard เล่น sniper เปี้ยงเข้าไป เดี๋ยวเอาให้ดู แต่ไม่ต้องแล้วแหละ ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอละ เจ๋งๆไป งามๆไป แต่มีหลายคนที่ใช้ sniper บางคนใช้มุมแมลงก็มี หลากหลายมากๆ แล้วแต่เลยครับ แต่ของผม Darling Gunner ไม่มีใครใช้ในนี้เลย มีแต่ผมเนี่ยใช้อยู่คนเดียว แล้วก็ได้ผลออกมาได้ค่อนข้างสบายด้วยนะ อย่าไปมองถึงการวางตัวที่2นะ แค่ตัวแรกตัวเดียวผมว่ามันก็ป้องกันได้แล้ว <laughs> ประมาณนั้นครับ แล้วทุกๆคนล่ะ ใช้การป้องกันแบบไหนกัน สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมาสร้างนี่คงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม